สวัสดีค่ะ มื้อนี้หอมพามาเบิ่งต้นแอปเปิลเด้อค่ะ อยู่สวนข้างบ้านเด้อค่ะ กำลังส้มพอดีเลยค่ะ เต็มต้นเลย แซ่บ ปีที่แล้วหอมบ่เห็นนะต้นนี่ หรือว่าหอมบ่ได้สังเกต หอมก็บ่ฮู้ หอมสิเก็บใส่กระเป๋า ต้นส้มพอดีเลย หอมสิเก็บใส่กระเป๋าไปกลับบ้านเด้อค่ะ เก็บต่อค่ะ แสงแดด เบิ่งหน่วยแอปเปิล หน่วยใหญ่มากเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ส้มพอดี ซิมแล้วส้มพอดีแล้วค่ะ ปล่อยไว้กะหล่นถิ่มซื่อๆ ค่ะ เก็บไปกินค่ะ ของฟรี ของฟรีค่ะ ของฟรี เก็บแอปเปิล วัด หม่องนี้ดกดก หอมคิดอยู่ หอมก็คิดอยู่ว่า มันต้องเป็นต้นแอปเปิลแน่ๆ เลย เพราะว่าใบมันใหญ่ เห็นบ่ แม่นต้นแอปเปิลอีหลี กินส้มพอดีเลยค่ะ มันนะ หน่วย เห็นปะ หน่วย เพราะมันเป็นของสาธารณะเก็บได้ของฟรี ของฟรีค่ะ ของฟรี อยู่บนต้นก็มีนะคะ ตอนแรกหอมว่าสิมาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ดดำ บัดเห็นต้นแอปเปิลก็เลยเก็บแอปเปิลเลยค่ะ พอแล้วล่ะ เอาไว้ให้คนอื่นกิน เห็นบ่คะ เดี๋ยวปีหน้ามาเก็บใหม่ หรือสิมาเก็บอีกรอบหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวพ้อกันอยู่บ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันอยู่บ้าน ว่าหอมได้หลายบ่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ หอมก็เลิกงานมา หอมพ้อต้นแอปเปิลเด้อค่ะ หอมก็เลยเก็บมา มาค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าหอมเก็บมาหลายบ่ ใส่กระเป๋ามา ก็หลายอยู่พอสมควรแล้วค่ะ ดีใจพ้อต้นแอปเปิลเด้อค่ะ ดีใจ อันนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้ว 6 โมงแลงเด้อค่ะ 6 โมงครึ่งแล้ว สิทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ไปเก็บ แต่ว่าก็บ่ทันได้ค่ำเด้อค่ะ บ่ทันได้ค่ำ ของฟรีเด้อค่ะ ของฟรี เก็บมา หน่วยกำลังพอกินเลย กินส้ม เอ้า หอมนึกว่าหอมเก็บมาหน่อยๆ ก็เก็บแป๊บเดียวเด้อค่ะ เก็บแป๊บเดียวหนึ่ง แต่ว่าก็ได้หลาย มึง ได้หลาย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลน้อย อ่ะ ไว้หม่องใด เต็มจานบ่ล่ะ อ่ะ สองหน่วย พอละ นี่ละค่ะ เต็มจานพอดีเลยค่ะ ใส่บ่ได้ละ อ่ะ อุ้ย เหี่ย หล่น ไปพุ่นละ เห็นบ่คะ เต็มจานเลย นี่บักแอปเปิลด้วยค่ะ ของฟรีนะคะ ของฟรี เห็นบ่คะ <coughs> เนยกำลังกินกับพริกเกลือด้วยค่ะ เห็นบ่ แซ่บๆค่ะ หอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ